แบรนด์เนมแบรนด์ไหนนะคะที่ไทยเนี่ยลดราคาอยู่บ้างตอนนี้เดี๋ยววันนี้พาไปส่องกันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้อาจจะเห็นแบบว่าบรรยากาศแปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปช็อปกัน แต่ว่าเป็นแบบการช้อปปิ้งทิปค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังแบบออกไปข้างนอกก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมสำหรับใครที่อยู่เมืองไทยตอนนี้เนี่ยโมสก็เลยมีเรื่องราวนะคะมาแชร์ว่าแบรนด์ไหนเนี่ยเขาลดราคากันบ้าง แล้วก็แบรนด์ไหนเนี่ยลดผ่านออนไลน์กันบ้างนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าเพจของ Balenciaga Thailand นะคะตอนนี้เขากำลังลดกระหน่ำอยู่เลยทุกคน แล้วทุกอย่างก็เป็นราคาไทยสามารถสั่งซื้อได้ ถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยนะคะ อันนี้มอสจะเลือกแบบรวมแบบมาให้เลยนะ ไม่ได้แบบว่าว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แต่เนี้ยจะเป็นของผู้หญิงก่อนอ๋อเนี่ยเขาแยกมาให้แล้วอันนี้เป็นของผู้หญิงก่อนนะแต่ว่าไม่ได้แยกเด็กผู้ใหญ่เนาะราคาที่ถูกที่สุดนะคะหลังจากลดแล้วก็จะเป็นเสื้อตัวนี้เลยค่ะ นี่เป็นเสื้อ Balenciaga นะคะสีเขียว บางคนจะสงสัยว่าอ่ะมันออกเสียงไงนะ Balenciaga นี่มันออกเสียงว่า Balenciaga แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบรนด์สเปนนะทุกคนถ้าออกเสียงให้ถูกต้องจริงๆเลยมันก็จะต้องเป็น Balenciaga อย่างนี้นะคะแต่ด้วยความที่พอพูดเร็วๆมันก็กลายเป็น Balenciaga ได้เนาะอันนี้ราคาจาก หกพันเจ็ดร้อย ค่ะลดเหลือ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะมาถึงสองสีด้วยกันมีสีดำแล้วก็มีสีเขียวค่ะนี่อันนี้จะเป็นสีดำมาดูที่ card holder กันบ้าง card holder นะคะก็จะมาหลายสีด้วยกันเลยนะมีสีเลือดหมูสีแบบออกเบจเบจนะคะแล้วก็มีใครที่แบบชอบอะไรสีทองทองอะไรเงี้ยก็จะเป็นโลโก้ Balenciaga นะคะ บี บี อย่างนี้นะมันแบบค่อนข้างเล็กอยู่นะโมสว่าใส่บัตรได้ประมาณแบบสองใบสามใบอะไรเงี้ยออกเขามีสองฝั่งก็คือใส่บัตรได้สี่ใบนะคะแล้วก็มีหลายสีเลยแต่ว่าลดราคาแค่บางสีเท่านั้นนะคะลดแค่ตัวที่เป็นสีแดงแล้วก็สีเบจค่ะลดจาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหลือที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะไปรัวๆมีอะไรอีกมีกระเป๋าตังค์เออส่วนใหญ่จะเป็น card holder เนาะมีหลายสีหลายสไตล์นะคะราคาก็จะคละคละกันไปนะ ห้าพัน กว่าโดยประมาณนะคะหนังปั๊มลายครอกมั่งหนังอะไรมั่งนะอันนี้จะเป็นกางเกงเด็กแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญค่ะแล้วก็ใส่ card ได้ใส่เหรียญได้นะลดแล้วก็เหลือประมาณ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะใครที่กำลังมองหาพวกของขวัญอะไรเงี้ยซื้อตอนนี้น่าจะโอเคนะแล้วก็รอแบบช่วงเวลาเทศกาลอะไรเงี้ยวันเกิดเพื่อนเราก็สามารถแบบเออให้เพื่อนไปได้เลยมีของเก็บไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นต่างหู บี บี ทุกคนเก๋มากลดแล้วเหลือแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะคะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เลยนะนี่แต่ว่าเขาลดแค่สีฟ้าสีเดียวค่ะแล้วก็จะมีพวกเข็มขัดมีอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเป็นเข็มขัดสีดำสีขาวสีแดงนะคะราคาก็มีตั้งแต่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปเลยนี่เป็นราคาหลังจากที่ลดแล้วเนาะไปดูกันต่อมีหมวกนะคะหมวกเนี่ยลดแล้วเหลือ แปดพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะแล้วก็มีแหวนนะคะโอ้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่อันนี้เป็น mini wallet โอ้ยอันนี้น่ารักจังเลย แปดพั พันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เออ น่ารักนะ แต่เขาไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไร ต่างหูมีอะไรต่างๆนะคะแปลงเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของผู้ชายมั่งฝั่งของผู้ชายนะคะ ก็จะมีคล้ายๆกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อแล้วก็ card holder นะคะ เข็มขัด ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะ จะเป็นเสื้อเด็กแล้วก็พวก card holder เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ มีกระเป๋าตังค์ด้วยนะ ใครที่อยากว่าแบบซื้อของขวัญให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย ใบนี้ก็สวยนะ ใบนี้จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยลดเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ เท่านั้นเอง ใส่การ์ดได้เยอะมากนะ แต่ว่าไม่มีช่องใส่เหรียญอาจจะต้องดูว่าคุณผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่พกเศษเหรียญไหมแต่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยพกหรอกค่ะพกเงินพกแบงค์พกการ์ดซะส่วนใหญ่ ทีนี้เราไปดูกันที่แบรนด์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันที่แบรนด์ เอ็ม ซี เอ็ม กันบ้างดีกว่าสำหรับ เอ็ม ซี เอ็ม ตอนนี้เนี่ยเขาลดกันสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปดูกันว่ามีใบไหนลดราคาแล้วก็น่าสนใจบ้างค่ะ นี่ใบแรกนี้นะจะเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป้นะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นกระเป๋า cross body ได้ด้วยสามารถปรับแต่งได้เนาะราคาลดจาก สองหมื่นสี่พันสามร้อย นะคะลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ มีถึง สอง สีด้วยกันค่ะ มีสีคอนยักนะคะ แล้วก็มีสีชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นทรงขนมจีบนะคะ แล้วก็มีน้องกระต่ายโผล่ขึ้นมา น่ารักมากเลยนะลดแล้วเหลือ สองหมื่นหกพันแปดสิบ บาทค่ะ ไปดูกันต่อ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวจะเลื่อนไปเร็วๆนะคะ นี่เป็นกระเป๋าคาดเอวนะคะสาวเท่นะคะน่าจะเหมาะเลยอันนี้ลดแล้วนะเหลือแค่ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ โอ้ยทุกคนอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ มันดูแบบกระมุกกระมิกอะกระมุกกระมิกคืออะไรก่อน อันนี้นะคะลดจาก สามหมื่นห้าพันสามร้อย นะคะเหลือ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ มีดีไซน์ที่เรียบหรูนะคะ ใช้ได้หลายสไตล์นะ หูจับเนี่ยเอาไว้ถือแบบ hand carry ได้นะคะแล้วก็มีสาย cross body ให้ด้วย ตัวเปิดปิดนะคะมีตัวล็อกมีตัวแม่กุญแจอะไรดูมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็ดูน่าสนใจนะดูเป็นทางการเลยทีเดียวค่ะ ราคาก็ดีด้วย นี่จริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม ซี เอ็ม อ่ะเขาดีตรงที่เว็บไซต์เขาอ่ะมันสามารถดูได้ทุกคนว่าอยากจะรู้ว่ากระเป๋าของเราเนี่ยที่เราอยากจะได้เนี่ยมันใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้บ้างใช่ไหมเขามีกระเป๋ามาให้เราก็เลือกเลยอ่ะสมมติคุณใช้ iPhone สิบสอง Pro Max คุณก็สามารถลากได้ว่าขนาดมันเท่านี้นะ ใส่แนวนอนพอดีหรือเปล่านี่ใส่ได้พอดีเลยถ้า iPhone สิบสอง ล่ะ iPhone สิบสอง ใส่แนวนอนใส่ได้ไหมได้แนวตั้งล่ะแนวตั้งก็อืมไม่ค่อยสะดวกนะอาจจะต้องใส่แนวนอนเออใส่ MacBook ได้ไหม MacBook อาจจะใหญ่ไปนี่มันสามารถเปรียบเทียบได้แบบนี้ อันนี้คือความสะดวกของ เอ็ม ซี เอ็ม เว็บไซต์ค่ะเขาก็มีกระเป๋าใบอื่นนะ เป็นแบบว่าใบเล็กใบน้อยนะ หลักพันก็มีนะ อย่างใบนี้ก็เหลือที่ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองค่ะ มีทั้งกระเป๋าเป้นะคะ มีกระเป๋าที่เป็น wallet on chain ก็มีด้วย กระเป๋าคาดเอวสำหรับหนุ่มๆก็มีนะ มีให้เลือกหลายสีเลยทีเดียว หรือว่าใครอยากได้กระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือค่ะ อันนี้ก็รูปทรงกำลังน่าสนใจเป็นที่นิยมเลยค่ะเลื่อนไปดูกันแบบเร็วๆ เขาก็มีหลายราคานะคะ ตั้งแต่แบบหลักพันหลักหมื่นนะ อย่างใบเนี้ยเป็นเหมือนคล้ายๆว่าจะเป็น card case นะคะ ใส่บัตรใส่อะไรก็ราคาเนี่ยจาก หกพัน ลดแล้วเหลือ สี่ พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ มีไปจนถึงกระเป๋าเดินทางเลยค่ะทุกคน เวลาที่โมสช็อปนะโมสก็ชอบแบบเลื่อนดูอะไรเงี้ยเพลินๆดีทุกคน ใบเล็กใบน้อยนะคะ หลายสีเลยดูว่าไหนเหมาะกับเรา ใครอยากได้เป็นกระเป๋าที่ everyday bag นะคะ ก็แนะนำใบนี้ค่ะ medium นะคะ เป็น medium Tony Shopper in เอ็ม ซี เอ็ม Monogram Leather ค่ะ ราคาจาก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะคะ ลดแล้วเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง มีเสื้อผ้าก็มีนะ ready to wear เขาก็มีเหมือนกัน นี่จะเริ่มเป็นของคุณผู้ชายละ แว่นตรงแว่นตานะคะ แว่นตาก็ลดแล้วเหลืออยู่แค่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองค่ะ หมวกเอยอะไรเอยนะ เรียกได้ว่า เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยลดราคาเยอะแล้วก็มีของให้เลือกเยอะด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลองไปหากันดูได้เลยนะทุกคน อันนี้โมสแค่แบบมาช้อปปิ้งเหมือนเรานั่งดูด้วยกันแล้วกันนะ แล้วก็เป็นไอเดียเผื่อว่าใครอยากได้อะไรอยู่ค่ะ ก็ไปดูเพิ่มเติมกันได้ ไปดูกันที่แบรนด์ต่อไป แบรนด์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแบรนด์นี้ลดราคาแล้วก็ชอบลดแต่ของดีค่ะนั่นก็คือ Versace นั่นเองไป Versace นะคะ เปิดเข้ามาอันนี้จะเป็นหน้าเว็บเพจของ Versace Thailand เลย เพราะฉะนั้นราคาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นราคาไทยบาทเลยค่ะ ดูง่าย เราจะเริ่มกันที่ Women กันเลยนะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่หมวด Ready to wear นะคะ เสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ลดค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะจาก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ ลดแล้วเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เฮ้ย รุ่นนี้สวยนะ มันสีออกแบบน้ำตาล น้ำตาลทองทองอะไรอย่างเงี้ย ดูน่าจะใช้งานได้จริง ชุดว่ายน้ำนะคะ ท็อปด้านบนเหลือแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง คือตอนนี้ในเว็บฝั่งยุโรปอะยังจะไม่ลดราคานะทุกคน มันจะลดฝั่งเอเชียก่อน เพราะฉะนั้นโมสก็จะชอบมาแบบส่องก่อน แล้วก็พอมีอะไรที่แบบเออน่าสนใจอะไรเงี้ย เราก็จะรอเวลาพอมันลดฝั่งยุโรปปุ๊บเราก็จิ้มเลย แสดงว่าตอนนี้คนไทยได้เปรียบนะ คุณได้สินค้าลดราคาไปก่อน ตอนนี้เจอกระเป๋าแล้วหนึ่งใบนะคะ ใบนี้จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น tote bag ค่ะทุกคน ลดจาก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลดเยอะเด้อ นี่ แล้วก็มีแบบว่าเป็นสีพาสเทลเอยอะไรเอยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะดูอะไร ดูเป็นแบบเสื้อผ้า หรือว่าจะดูเป็นกระเป๋าดูเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยอยากจะแบบดูไปเรื่อยๆนะ เผื่อว่าใครอยากได้เสื้อผ้าอยากได้อะไรด้วยก็ดูไปพร้อมกัน ถ้าอยากจะดูเป็นเฉพาะแบบ category เนี่ยก็เลือกได้อะสมมติกระเป๋าเราไปดูซิมีกระเป๋าอะไรลดราคาบ้าง นี่นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หมื่นแปดพัน สองหมื่น สามหมื่น นะคะ ก็มีหลายแบบเลย ใบนี้น่ารักจังเลยทุกคน นี่ก็เก๋นะ สองหมื่นแปดพัน มีให้เลือกหลายสีหลายสันเลย นี่ใบนี้น่ารัก สีน้ำตาลนะคะ ลดจาก เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ หรือ สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ เป็นกระเป๋าหนังทุกคน อันนี้ใช้งานได้จริง ถ้าซื้อของอะอย่าซื้อที่มันถูกนะ ให้ดูว่าอันไหนเราเราซื้อแล้วเราได้ใช้งานอย่างนั้นดีกว่า เพราะไม่งั้นอะต่อให้ถูกแค่ไหนซื้อมาเราไม่ได้ใช้งานมันก็ไม่คุ้มนะ นี่อันนี้จะเป็นของฝั่งผู้หญิงนะคะ แล้วก็เราไปดูกันบ้างว่าฝั่งที่เป็นของผู้ชายเนี่ยมีอะไรลดบ้างผู้ชายดูเสื้อผ้าได้นะ มีตั้งแต่ราคาหลักพันหลักหมื่นหลายหมื่นนะคะ โอ้กางเกงในเป็นยังไงล่ะ สี่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อยากได้ความ Versace ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก ทุกคนชอบดูคลิปแบบนี้กันไหมแบบที่มานั่งคุยนั่งพูดเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนคุยกันอะถ้าชอบดูเดี๋ยวโมสจะทำอีกบ่อยๆ อันนี้จะเป็นหมวดรองเท้าแล้วก็กระเป๋าของคุณผู้ชายนะคะรองเท้าแตะเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองลดจาก หมื่นห้าพันนะคะเหลือแค่ เจ็ดพัน กว่าค่ะทุกคนมีผ้าใบเอ่ยอะไรเอ่ยนะทุกคน Versace เป็นแบรนด์ที่ถ้าชอบคือชอบเลยค่ะถ้าไม่อินก็คือไม่อินเลยอะพอได้เลย ส่วนใหญ่ของผู้ชายจะเป็นพวก backpack เป็นพวกกระเป๋าทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะอ่าประมาณนี้ แล้วก็แบรนด์สุดท้ายที่โมสจะพาไปชมวันนี้ค่ะก็คือ Longchamp ค่ะแต่ว่า Longchamp เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเอ่อ pp group thailand นะคะจะได้ของแท้แน่นอนแล้วก็ส่งเร็วส่งไวค่ะใครที่อยากได้ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยอันนี้โมสก็เข้ามาดูใน pp group เหมือนกันเว็บไซต์ที่คุณสามารถเข้าไปได้ค่ะก็คือ ppgroupthailand ดอท คอม นะคะด้านในก็จะมีเหมือนเป็นแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์นะคะเป็น multi-brand อยู่ด้านในค่ะแล้วก็เวลาลดราคาหรืออะไรเงี้ยก็จะราคาเหมือนกับที่อยู่ในช็อปเลยทุกคนลดค่อนข้างเยอะนะอันนี้เนี่ยจะเป็น Longchamp เข้ามาดูรุ่นที่ลดแล้วน่าสนใจมากก็คือ Le Pliage ค่ะ Le Pliage Club นะคะ Top Handle Bag นะมีหลายสีเลยทีเดียวลดราคาเนี่ยจาก สี่พันสองร้อย นะคะลดเหลือ สามพันสามร้อยหกสิบ ค่ะทุกคนโมสเคยซื้อสีนี้ให้คุณแม่นะคะแต่ว่ามันมันสวยนะแต่มันค่อนข้างจะแบบเลอะง่ายนิดหน่อยนะใครอยากจะได้ใช้งานอาจจะต้องเลือกเป็นสีเข้มๆจะดีกว่านี่เลยมีหลายสีหลายแบบให้เลือกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหูสั้นหูยาวไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ไปลองดูกันได้นะคะอันนี้เป็นแบบหูยาวค่ะลดแล้วจะเหลือแค่ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นราคาประหนึ่งว่าซื้อที่ยุโรปเลยนะทุกคนถูกมากอะเป็นเป้ก็มีนะใครอยากได้เป้ลองดูเป็นเป้แบบนี้ลดแล้วนะเหลือ สามพัน กว่าเท่านั้นเองลดจาก สี่พัน กว่าเหลือ สามพัน กว่าค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะจะเป็นไซส์ L นะคะไซส์ L เนี่ยลดจาก ห้าพันห้าร้อย เหลือ สี่พันสี่ร้อย ลดไปพันหนึ่งเลยนะก็เยอะอยู่ใครที่ชอบท่องเที่ยวนี่อยากจะแนะนำใบนี้มากค่ะก็คือนี่ Le Pliage Club Travel Bag นะคะเพราะว่ามันสามารถรูดซิปได้คือตอนแรกเดี๋ยวโมจะลองเปิดให้ดูว่ามันดูได้ปะคือตอนแรกอะกระเป๋ามันจะเป็นใบที่ไม่ใหญ่ทุกคนแต่พอรูดซิปออกมามันจะขยายเหมือนแบบออกลูกออกหลานอะเวลาเราไปช้อปปิ้งเมืองนอกนึกออกป่ะว่าเราไปซื้อของตอนแรกเออไม่กะไม่ซื้ออะไรหรอกเอากระเป๋าใบเล็กๆไปอย่างเงี้ยนะสักพักของเริ่มออกลูกออกหลานมาเรื่อยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมอันนี้เป็นก่อนที่ก่อนที่จะซื้อของเยอะพอซื้อของเยอะแล้วปุ๊บเรารูดซิปออกมาชูบแบบนี้นะคะกระเป๋ามันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยใบนี้ลดจาก แปดพันห้าร้อย เหลือ หกพันแปดร้อย บาทนะคะแล้วก็มีอีกหลายสีหลายแบบเลยด้วยกันค่ะใบเล็กใบใหญ่นะคะใครอยากได้เป็นกระเป๋าทำงานใส่เอกสารก็มีนะคะลดนะเหลือ สามพันสองร้อย เท่านั้นเองหรือว่าใบเล็กๆนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากให้นะคะก็สามารถไปดูกันได้เลยนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าโมสเจอ item เด็ดๆอีกนะคะเดี๋ยวโมสเอามาฝากให้แน่นอนถ้าไม่อยากพลาดว่าแบรนด์ไหนจะลดราคาอีกนะแล้วก็ลดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยอัปเดตกันให้แน่นอนกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยถ้าดูผ่านทาง Facebook นะคะสามารถกดไลค์นะแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนที่ชอบแบรนด์เนมเหมือนกับคุณได้เลยนะจะได้ไม่ตกเทรนด์แล้วก็ไม่พลาดดีลลดราคา ดีๆแบบนี้กันค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอ๋ออย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องราวลดราคาแบบนี้ส่วนใหญ่โมสจะอัปเดตใน Instagram สามารถไปตามที่ Instagram Catzilla Most ได้เลยเช่นเดียวกัน บ๊ายบายทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันแล้วก็นั่งช้อปปิ้งกันมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ Adios.